การเขียนบล็อก เป็นรูปแบบเว็บไซต์ประเภทหนึ่งที่ผู้ใช้งานสามารถสร้างและเผยแพร่เนื้อหาต่างๆในโลกอินเทอร์เน็ต เว็บบอร์ดคือโปรแกรมที่ทำหน้าที่เป็นกระดานสนทนาและสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างผู้สร้างเนื้อหากับผู้รับเนื้อหาในรูปแบบการตั้งกระทู้ถามตอบ ตัวอย่างวิธีการสร้างบล็อกในเว็บไซต์ โดยทั่วไปการสร้างบล็อกคือจะไม่ยุ่งยาก เพียงแค่สมัครสมาชิกกับผู้ให้บริการผ่านบล็อกแล้วลงมือสร้างบล็อกได้ แต่จะทำออกมาได้สวยหรือดูดีนั้นขึ้นอยู่กับการวางรูปแบบของผู้สร้างบล็อกเอง และในปัจจุบันผู้ให้บริการบล็อกจะให้บริการในการสมัครสมาชิกและสร้างบล็อกเบื้องต้นฟรี แต่จะเสียค่าใช้จ่ายก็ต่อเมื่อมีความต้องการในการสร้างบล็อกที่ซับซ้อนขึ้น การอัปโหลดวิดีโอ การสตรีมมิ่ง เป็นการรับส่งข้อมูลจากผู้ให้บริการไปยังผู้รับผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสตรีมมิ่งในปัจจุบัน สื่อในปัจจุบันถูกนำมาใช้งานนำเสนอผลงานออกมาหลายแบบโดยเครือข่ายถูกนำมาใช้สำหรับนำเสนอข้อมูลเนื่องจากมีประสิทธิภาพในการเข้าถึงผู้ชมจำนวนมากในการนำเสนอครั้งเดียว ตัวอย่างวิธีการอัปโหลดวิดีโอบน YouTube เป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการและเปลี่ยนภาพวิดีโอระหว่างผู้ใช้ได้ฟรีสามารถเข้าดูวิดีโอต่างๆและอัปโหลดวิดีโอได้ฟรี ขั้นตอนการอัปโหลดวิดีโอลงบน YouTube เข้าเว็บไซต์ YouTube คลิกปุ่มอัปโหลดวิดีโอ เมื่อคลิกปุ่มอัปโหลด จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาเพื่อให้เลือกไฟล์ เลือกไฟล์จะอัปโหลด คลิกเลือกไฟล์วิดีโอที่ต้องการอัปโหลด คลิกคำว่า Open เพื่ออัปโหลดวิดีโอ จะมีข้อมูลต่างๆให้กรอก จากนั้นคลิกเสร็จสิ้นเพื่ออัปโหลดไฟล์ให้สมบูรณ์ เมื่อคลิกเสร็จสิ้น จะปรากฏเทบลิงที่สามารถเข้าไปชมผลงานที่เสร็จแล้ว การใช้ภาพอินโฟกราฟิก อินโฟกราฟิกหรือ Information Graphic เป็นการแสดงผลของข้อมูลหรือความรู้โดยใช้ภาพที่ผู้อ่านสามารถศึกษาและเกิดความเข้าใจง่ายขึ้น หลักการออกแบบภาพอินโฟกราฟิกแบ่งออกได้ 4 ด้านดังนี้ 1. เตรียมข้อมูล เตรียมหาข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหา 2. การวางแผนการนำเสนอ ต้องการนำเสนอแบบใดให้ผู้ศึกษาเข้าใจง่ายมากที่สุด 3. ลงมือออกแบบ การออกแบบต้องมีรูปแบบแบบแผนโครงสร้างและความสวยงามโดยออกแบบให้เข้าใจง่ายที่สุด 4. ปรับปรุงผลงานให้ดีขึ้น หลังจากสร้างแบบนำเสนอแล้วเพื่อดูว่าควรมีการปรับปรุงในส่วนใด เว็บไซต์ในการทำอินโฟกราฟิก การสร้างอินโฟกราฟิกที่น่าสนใจได้อย่างรวดเร็วทำให้ข้อมูลเข้าใจง่ายนั้นสามารถทำได้จากหลากหลายเว็บไซต์ในสื่อสังคมออนไลน์ดังนี้ Canva Piktochart Flaticon